ผมคงอาจจะต้อง เสียนิ้วไปหนึ่งข้างแล้วครับทุกคน
ฮะ เลยเหรอครับ
ทรมานจริงนะ
ดีแล้วจะได้รู้ไง
เข็ดไปอีกนานเลยอ่ะอันเนี้ยบอกเลยโคตรเจ็บโคตรเจ็บโคตรเจ็บ ผมไม่เคยคิดเลยนะครับ ว่าเรื่องแบบเนี้ย มันจะเกิดกับผมได้ผมว่าผมคงอาจจะต้อง เสียนิ้วไปหนึ่งข้างแล้วครับทุกคน ครับสวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ช่อง jasmio channel ครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาคุยกับทุกคนว่าผมเนี่ยมีเรื่องที่เป็นปัญหาระกวนใจกับผมมากๆไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะเคยเป็นไหมแต่ผมเชื่อว่าประชากรประเทศไทยทุกคนเนี่ยจะต้องเคยเป็น เล็บ ขบวันนี้นะครับผมอยากจะมาจัดการปัญหากวนใจที่สุดในชีวิตผมเลยนะทุกคนผมเป็นเล็บขบผมพูดแบบไม่อายเลยทุกคนดูนะทุกคนดู คือมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะเว้ยคือแบบว่าผมเนี่ยเป็นเล็บขบบ่อยมากซึ่งเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบตัดเล็บบ่อยมากนะทุกคนแบบพอมันยาวอะไรเงี้ยผมก็จะตัดนะทุกคนแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบตัดเล็บตรงไอ้ตรงที่มันเป็นซอกๆของเล็บอะทุกคนเวลาที่มันเป็นซอกๆของเล็บใช่ไหมผมอะจะชอบเอากรรไกรตัดเล็บแบบนี้ กรรไกรอันเนี้ยฮะแล้วก็แงะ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 เข้าไปแล้วก็ตัดแล้วก็ดึงออกมาทุกคนมันคือมันเจ็บนะแต่ว่าเราเหมือนแบบว่ามันสะอาดดีอะพอเราตัดแล้วมันเอาส่วนเล็บข้างในของเราหัวนิ้วโป้งเนี่ยนะออกมามันจะทำให้แบบเล็บของเราดูสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนครับผมหลังจากนั้นอ่ะผมก็จะเกิดปัญหาโดยการที่ผมเนี่ยจะเป็นเล็บขบตลอดเลยผมรู้สึกว่าผมเจ็บมากครับเวลาจะเดินไปไหนหรือว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งช่วงนี้ผมชอบออกกำลังกายด้วยคนผมก็เลยรู้สึกแบบโอ้พระเจ้ามันเจ็บไปหมดเลยมันทำอะไรแบบไม่สบายตัวมันแบบลำบากไปหมดครับทุกคนผมก็ได้ทำการ research นะครับในเว็บไซต์ต่างๆนะครับผมเขาก็บอกว่าเล็บขบเนี่ยมันแบบเกิดมาได้หลายสาเหตุนะฮะไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยใส่รองเท้าส้นสูงหรือถุงเท้านะครับที่มันรัดจนเกินไปแล้วก็รองเท้าที่มันรัดจนเกินไปนะครับมันทำให้แง่งของเล็บเราเนี่ยมันแบบว่าไปชนกับหนังเล็บของเรานะครับมันเลยทำให้เกิดแบบเป็นอาการเล็บขบนะทุกคนชอบตัดเล็บนะครับแบบชนิดแบบแนบเนื้อมากจนเกินไปหรือตัดให้สั้นมากจนเกินไปนะครับทำให้เวลาเล็บมันงอกออกมาใหม่นะก็จะถูกกดลึกลงไปในเนื้อนะครับผมเกิดการอักเสบมากขึ้นเกิดจากอุบัติเหตุอย่างการเดินเตะเก้าอี้เวลาที่เราเดินออกจากห้องหรือว่าเราเดินผ่านอะไรนะทุกคนนิ้วของเราเนี่ยมันไม่พ้นขอบเก้าอี้นะเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะแล้วผมจะเดินออกไปเสร็จปุ๊บปักไม่นิ้วก้อยก็นิ้วโป้งไม่นิ้วโป้งก็นิ้วก้อย คือแบบว่าจะโดนทุกครั้งนะครับระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเนี่ยคือเราเดินพ้นแล้วนะแต่ไอ้สองนิ้วเนี่ยมันไม่ยอมพ้นเนี่ยทุกคนข้อต่อไปนะครับเกิดจากเชื้อรานะครับหรือว่าการได้รับวิตามิน A มากเกินไปก็สามารถทำให้เกิดเล็บขบได้เช่นกันนี่กูรับวิตามินเยอะเกินไปกูก็เป็นเล็บขบได้เลยเนี่ย ผู้ที่เป็นเล็บขบนะครับเริ่มแรกนะครับมักจะมีอาการบวมแดงเล็กน้อยนะครับแล้วก็รู้สึกเจ็บเวลาโดนสัมผัส
ผมจับตรงนี้ไปทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันมีเล็บแบบว่าโดนหนังตรงนี้ของผมอะทุกคนมันเจ็บมาก
อาการของเล็บขบนะครับก็จะมีหลายอย่างมากเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบบวมแดงนะครับอักเสบก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับถ้ารุนแรงมากนะก็จะเป็นหนองนะครับถ้าหากรุนแรงมากเกินไปนะครับอาจจะติดเชื้อ เข้าไปถึงภายในได้เลยทุกคนอาจจะทำให้แบบนิ้วของเราขาดเลยก็ได้นะครับผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าอาการของเล็บขบนะมันไม่ใช่เรื่องตลกนะทุกคนแล้วก็วิธีการรักษาการเล็บขบนะครับผมด้วยตัวเองง่ายๆนะฮะเขาบอกว่าให้แช่เท้าในน้ำอุ่นนะฮะ โอ้ร้อนร้อนร้อน ต่อไปนะครับเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยเช็ดเท้าตลอดเวลานะครับอย่าให้เท้าเราเปียกนะทุกคน โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บโอ้ยโคตรเจ็บเลย นั่นแหละครับทุกคนเขาบอกว่าควรใส่รองเท้าให้พอดีกับเท้าของเรานะครับไม่หลวมหรือคับจนเกินไปนะครับตรงนี้นะครับก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็การป้องกันการเกิดเล็บขบนะครับก่อนจะตัดเล็บทุกครั้งนะครับให้แช่เท้าในน้ำสักครู่นะครับให้เล็บอ่อนแล้วก็ อ่อนตัวก่อนจะตัดก่อนจะทำให้เล็บตัดง่ายขึ้นนะฮะแล้วควรตัดอย่างควรตัดอย่าให้ใกล้ชิด ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการหาร้านที่จะตัดเล็บขบให้ผมได้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตัดเล็บขบกันเลยนะไปจัดการปัญหานี้ให้มันหมดไปนะทุกคนครับผมและใครที่กำลังเป็นเล็บขบแบบผมนะครับผมแนะนำว่าอย่าปล่อยให้มันลามขึ้นมาเป็นแบบผมนะทุกคนมันน่ากลัวมากนะทุกคนและมันก็เจ็บมากด้วยโยโยจะเป็นเล็บขบโย หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันน่ากลัวมากกับการตัดเล็บขบนะใช่มันโคตรน่ากลัวผมแม่งไปดูคลิปมาแล้วคือแบบ โคตรแบบสยองอะทุกคน พร้อมแล้วไปกันครับ
ตัวเคยเป็นเล็บขบไหม
ไม่เคยเพราะว่าเขาตัดเล็บไม่ได้แบบว่าตัดแหลมเหมือนตัวตัวเป็นบ่อยเพราะว่าตัวชอบตัดเล็บแหลมเขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวจะตัดอย่างนั้นทำไมเขาเห็นหลายรอบละแล้วกับเล็บเท้าตัวนั้นอื้อหืออย่างแหลม
จริงเหรอ อ้าวพี่หาน
สวัสดีครับเล็บขบเล็บขบ
โอ้โหคุณมาล้อผมอย่างนี้ได้ไงครับเนี่ยคุณไม่เคยเป็นเหรอฮะ โอ้โหนี่คือท่าล้อเลียนเดี๋ยวผมจะหายก็ด้วย
อะไรนะขบ
อีเล็บขบลองพูดดิอีเล็บขบ
มอนเล็บขบเหรอ
ใช่ เล็บขบ มอนเล็บขบ
อย่ามามองเล็บขบเอ้ยอย่ามองขมอน
ผมไม่เทคละไม่ทำละ
เฮ้ย ตาล
อืม
เจ้าเคยเป็นเล็บขบบ่
โว้ยไก่ถูก
อ๋อเจ้าเคยเป็นเล็บขบบ่
นะ ไม่เคยค่ะแบบคือสะอาดอะคือตัดเล็บเป็นอะไรอย่างงี้ไม่เคย
จริงเหรอ
ยังไม่รู้เลย
อ๋อ
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะไปตัดเล็บขบนะทุกคนตามทันสัญญานะทุกคนครับก่อนที่เล็บผมเนี่ยจะเน่านะทุกคนครับผมคือร้านเนี่ยมันจะอยู่ไม่ไกลจากเรามากนะทุกคนคือตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินทางออกมาแล้วผมก็รู้สึกแบบว่ากลัวๆเล็กน้อยนะทุกคนผมกลัวมากเลยผมจะบอกให้ โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปที่ร้านแล้วนะฮะบอกเลยว่าโคตรร้อนเลยนี่คือประเทศไทยหรือว่าประเทศซาอุวะเนี่ย
อันนี้คือคนที่ไม่เป็นเล็บขบ
โอ้ตัวเล็บเขาน่าเกลียดมากโอ้ทุกคนตอนนี้ผมกำลังขึ้นเขียงแล้วนะเจ็บไหมครับพี่แล้วผมตัดไปแล้วนะครับ
อันนี้คือตัดมาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตัดเองเลย
น่าจะนิดหน่อย น่าจะมีลองบ้าง
แต่ผมลองเอานั้นแบบเขาบอกว่าให้ลองอะไรนะเอาอะไรนะที่มันเป็นแง่งๆอ่ะเขี่ยๆดูอะมันจะแบบรู้สึกว่ามันมีเล็บอยู่ข้างใน
น่าจะต้องได้งัด
ฮะงัดเลยเหรอครับ
ใช่
งัดเลยเหรอพี่
แหลมๆใช่ค่ะงัดออก
อ่าอุ้ยเสียว
เดี๋ยวยกเท้าขึ้นมากันนะคะ
กลัวมากเลยพี่
ขอโทษนะคะ
นะครับ
น่าจะเยี่ยมเนาะ
ผมไม่เคยเข้าแบบว่าร้านทำเล็บเลย
อ๋อปกติก็คือตัดเองใช่ไหม
เพราะ ใช่ครับมันรู้สึกแปลกๆอะไรเงี้ยเวลาเข้าร้านทำเล็บอย่างเงี้ยมันจั๊กจี้เท้าอะพี่มันรู้สึกเกรงใจอะเวลาเขาจับเท้าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะแผลมันยังบวมๆอยู่นี่แบบว่า ไหน เดียมเหรอ
ตั้งแต่รอบนั้นที่ตัวให้เขาไปนวดแผนไทยแล้วเขาก็ต้องมาล้างเท้าเขาโคตรโคตรไม่ชอบเลยมันไปดูจั๊กจี้อะปกติมีผู้ชายมาตัดเล็บขบบ่อยไหมครับส่วนมากเล็บขบมันจะเกิดขึ้นกับผู้ชายหรือผู้หญิงครับ โอ้ โห ผมจั๊กจี้
โอ้ยจะบ้าตาย
คนรู้สึกแบบแปลกๆเลยอะเวลาเราต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแค่ขัดส้นเท้าเนี่ยทุกคนผมยังจั๊กจี้ขนาดนี้เลยใช้กรรไกรอย่างเงี้ยแหละตัด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไกลอย่างเงี้ยแหละ
อ๋ออันนี้เป็นกรรไกรตัดหนังนะคะกรรไกร
เห็นไหมเขาบอกแล้วเป็นไกลตัดหนัง
ตัดเล็บจะเป็นแบบนี้
คือมันรู้สึกแบบว่าตอนนี้มันรู้สึกได้เลยว่าแบบหนักนิ้วโป้งเหมือนแบบมัน
ว่าเดินไหวปะ
เดินไหวอยู่นะมันระบมแบบตุบๆๆอะ
สบายสบาย
คนมันโคตรทรมานด้วยเหมือนมันลึกเกินอะเขาก็รู้สึกได้ว่ามันลึกนะ
ใช้เวลานานไหมคะพี่กับการตัดเล็บขบ
แล้วแต่เคสอะ บางคนก็เป็นชั่วโมงเป็นเยอะกว่านี้ก็มี
โอ้ถ้าเราไม่ตัดออกมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่มันก็จะไม่หาย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทรมานจริงนะ
ดีแล้วจะได้รู้ไง
เข็ดไปอีกนานเลยอะอันเนี้ยบอกเลยโคตรเจ็บเพื่อความจริงอะถ้าตัดปกติไม่น่าจะเจ็บแต่ว่าถ้ามันไปโดนกับเล็บขบด้วยบวกการที่มันแบบระบมด้วย
ชิลเนาะข้างเนี้ยดูเหมือนชิลมากเลยอะ
ใช่ครับนิดนึงครับพี่แต่ถ้าข้างเนี้ยแล้วก็มาละ
เอาแล้วเอาแล้วเอา อุ้ยอุ้ย
จริงจนแบบว่า
เก่งจนแบบว่านิ้วตรงนี้คือเก่งไปด้วยแล้วอะ โอ้โหอันนี้คือเล็บเหรอคะเนี่ยขอดู
ใช่
ขอดูหน่อยโอ้โห ว้าวเยอะมาก
เออ โคตรทรมานเลย ถ้าพี่เขาบอกไม่หมดนี่เขาน่าจะร้องไห้แล้วตัว
ถือว่ายาวอยู่นะประมาณเท่าเนี้ยก็คือยาวอ่ะคือเหมือนเป็นเศษเล็บอ่ะ
ยาวอยู่ใช่ไหม เออ มันก็ทำให้เจ็บได้เหมือนกัน
ใช่คือไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้ว
โอ้ขอบคุณครับพี่ครับ
ไม่เสร็จเรียบร้อย
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ตัดเล็บขบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้รู้สึกแบบว่าโล่งเท้ามากเลยถือว่าโชคดีมากเลยนะครับที่แบบว่าได้มาตัดก่อนพี่เขาบอกว่าถ้าเราตัดช้ากว่านี้มันจะเป็นหนองก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวนี้จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะฮะโคตรสบายใจเลยครับตัวนี้แบบรู้สึกว่าเดินแบบสบายมากเลยนะทำอะไรก็ได้
เออเป็นไงบ้าง
เย้
มันคือการขนาดนั้นเหรอได้ผมออกไปเนี่ย
มันรู้สึกแบบว่ามันโล่งเว้ยตัวพอมันโล่งใช่ไหมมันทำให้เขารู้สึกแบบว่าเขาสามารถกลับมาเต้นได้หรือว่าทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
แล้วเหยียบคันเร่งได้ไหม
สบายเลยตอนนี้คือแบบว่าทำอะไรก็ได้รู้สึกแต่มันเป็นแง่แค่นิดเดียวนะทุกคนผมจะบอกว่ามันโคตรจะอันตรายนะกับการที่เราแบบว่าตัดเล็บเองหรืออะไรเองเห็นไหมทุกคนผมก็คิดว่าเนี่ยตัดเล็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในความเป็นจริงแล้วตอนที่ผมตัดเนี่ยมันแบบว่ามันลึกมากเลยทำให้แบบว่าเราไม่สามารถแงะออกมันได้เพราะเราไม่สามารถถ้าเราทำเองอะเข้าใจไหมเราไม่สามารถทนเจ็บได้ขนาดนั้นอะตัวผมคิดว่าการตัดเล็บผมเนี่ยตอนนี้น่าจะแบบฝังใจเข้าไปในความรู้สึกแล้วมันทรมานนะเว้ย
เวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่อยากเป็นอีกแล้วแล้วก็คลิปเนี้ยผมอยากให้ทุกคนดูว่าแบบคือมันอาจจะน่าเกลียดนะหรือว่ามันอาจจะแบบว่าไม่อยากดูอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่ามันจะแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้ผมจดจำไว้ตลอดนะครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าการที่เป็นเล็บขบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรที่จะต้องรีบไปรักษาให้ไวที่สุดนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาที่เราจะออกไปใช้ชีวิตออกไปทำอะไรมันจะลำบากกับเรามาก
ใช่แล้วถ้ามัวก็อายนี่ก็คือแบบว่าน่าจะลึกไปกว่านี้แล้วนะคะทุกคน
ใช่ครับ ผมหายเป็นเล็บขบแล้วเว้ย
หายได้ไง
ผมไปเอาออกครับน้องๆ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ตัดเล็บขบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในช่อง jasmio Channel ไปถึง2ล้าน Subscriber ด้วยทุกคนครับผมถือว่าหายดีเป็นทางการละโคตรสบายใจ บ๊ายบายอ้าวแย่งกันปิดกล้องเฉย
เฟย อ่ะเฟย เฟย
โยว่าซับอยากกินหมูสับ